สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบ็นกกอก วันนี้ก็บัตรก็มาเอามะขาม เป็นสิ่งในมะขาม ก็มาที่เถียงมะขาม แล้วก็ให้เพื่อนบ้านมาช่วยขึ้นให้ วันนี้ก็ขึ้นมะขามครับ หลังจากวันนั้นน้องชายมารอบหนึ่ง วันนี้ก็เข้าอีกรอบหนึ่ง คงจะหมดครับรอบนี้เนาะ เอาอีกรอบนี้จะได้กิโล ตามดูว่าจะได้กิโล มะขามหวาน <coughs> สี่ต้นครับที่เถียงของยายอุ่นเนาะ ตอนนี้ก็ที่น้องชายไม่ว่าง วันนี้ก็เลยให้เพื่อนบ้านมาช่วงบ่ายเนาะ พอดีกลับมาจากโรงพยาบาล พายายอุ่นไปโรงพยาบาล ก็กลับมาตอนนี้ก็มาขึ้นต้นมะขาม เจ้า BM ด้วยนะ ก็เจ้า BM ก็มาด้วยวันนี้ ก็ดูว่าจะได้กี่โลครับ วันนี้เขาว่า ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ มะขามปีนี้ครับเนาะ ครับ มะขามปีนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ปีนี้ก็มาเก็บมะขามอีกรอบนึง FC วันนี้พอดีมันไม่มีออเดอร์ส่งเนาะ วันนี้ก็ต้องเข้าเก็บอีก ก็ว่าของชาวบ้านก็ ไอ้แบบก็ถามทุกวันนะ ไปซื้อมะขามเปรี้ยวทุกวัน เขาไม่มีของมะขามหวานเนี่ย หายากมากมะขามหวานปีนี้ก็ครับเนาะ ก็วันนี้ก็เลยมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครับเนาะ ต้นนี้ครับ ให้เพื่อนบ้านช่วยขึ้นให้ต้นนี้ ว่าตามดูว่าจะได้กี่กิโลนะครับเนาะ นี่มะขามหวานด้านบนนะ เป็นมะขามหวานที่พ่อปลูกไว้แหละ ปลูกไว้ตั้งนานเลยล่ะ ก็เลยมาวันนี้ก็มาเก็บอีกรอบหนึ่ง ก็พาเจ้า BM มาเล่นด้วยนะครับ ออกมาเล่นที่สวนสักหน่อยวันนี้ครับเนาะ <coughs> หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว พายายอุ่นไปเช็คตรวจผลเลือดผลอะไรก็โอเค ยายอุ่นก็นะ ก็ทานยาตามที่หมอสั่งแล้ว อาการใจสั่น อาการเป็นไทรอยด์เป็นพิษแหละ นี่ก็ช่วงบ่ายก็มาเก็บมะขามครับ เก็บมะขามต่อวันนี้ก็ขึ้นประมาณสามต้น สองต้นครับเนาะ สองต้น ต้นนี้ไม่เป็น ต้นนี้ ตัวนี้เป็นพันธุ์สีทองนะ ตัวนี้พันธุ์สีทองตัวนี้ครับ ไม่เป็นตัวนี้ครับเนาะ พันธุ์นี้พันธุ์สีทองตัวนี้ ก็ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ทีนี้ก็มะขามไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เป็นพันธุ์สีทองนะ นี่ครับ โอเค ก็ตามดูว่าจะได้เท่าไหร่วันนี้ครับเนาะ อะไรนะครับ เอามาเช็ดใส่พ่อทำไมนี่ ขึ้นต้นมะขามครับนี่ ขึ้นต้นอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครับเนาะ เก็บมะขาม เข้าสวนอีกรอบช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายเข้ารอบเก็บมะขามมาเนี่ย ให้เพื่อนบ้านมาช่วยเก็บให้ครับนะ ตามลุ้นว่าจะได้เท่าไหร่เนาะวันนี้ก็ครับเนาะ ก็เอาลังมาใส่สองลังเลยทีเนาะ มีกะละมังมีลังด้วย แล้วก็มันจะเต็มไหมสองลังนี่ก็ ไอ้บ่าวก็รอรับข้างล่างนะ รอรับข้างล่างแล้วก็ใส่ลัง ใส่ตะกร้าครับตัวนี้ เอาลังมาสองลังพวกนี้ นู่นครับก็ขึ้น เรียกว่าไม่ได้ง่ายนะครับ ขึ้นต้นนะครับ ทีมงานที่ไปขึ้นปีครั้งนั้นแหละ ตอนนี้ก็ไปตามดูของเพื่อนบ้านก็ไม่เป็น ปีนี้ก็ไม่ค่อยเยอะ ของไอ้บัตรก็ไม่ค่อยเยอะนะ ของยายอุ่นเนี่ยก็ปีนี้ก็พอได้อยู่ แต่ไม่เยอะตัวนี้เนาะ ก็มาขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อีกรอบหนึ่งวันนี้ก็เข้าสวนเก็บมะขามอีกรอบหนึ่งวันนี้ครับ นี่ไง มีขนมไหมลูก นี่ขนมไหม นี่นะขนมทานครับ ก็bm ก็มาด้วย กินอะไรดูเจ้าbm กินไอศกรีมครับ bm กินไอศกรีมครับเนี่ย สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเนี่ย ว้าว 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 เอาให้พ่อกินเหรอ โอ้โห ไม่กินแล้ว ให้พ่อกิน ให้พ่อกินแทนมาซะนะฮะ พ่อก็กินนะ นม นมกินเลย นมครับ ครับ กินนมครับ แล้วบรรยากาศที่เถียงก็จะร่มรื่นนะพี่ครับ เพราะว่าต้นไม้ขึ้นคลุมหมดแล้ว เถียงแล้วก็ มันเถียงแต่สมัยพ่อคนตั้งให้แหละ เถียงก็เข้าสวนเก็บมะขามแบบนี้ มะขามสี่ต้นเนาะ ประมาณ วันนี้ขับประมาณ 10 โลครับ จะได้มา 10 โลวันนี้ นี่ครับ จะได้กี่โลตามดูอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นๆ นั่นแหละ ทีก็ได้แล้วมะขามแล้วนี่ก็ โอเค เราค่ำแล้ว เราจะกลับบ้านแล้วเนี่ยทีนี้ เพราะว่าขึ้นได้มาหนึ่งลังวันนี้เนาะ หนึ่งลังครับ เป็นพันธุ์สีชมพูนะ ทีตัวนี้ก็ได้หนึ่งลังประมาณ 10 กว่าโลประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็มะขามครับ มะขาม มะขามหวาน ของเอ็ดบัตรตัวนี้ก็ออกเลยเด้อ FC เด้อ ตัวนี้เนาะครับ เจ้า bm จะกลับบ้านแล้ว โอ้ จะกลับบ้านแล้วอ่ะ โอเค โอเค ได้กลับครับลูกกลับอ่ะ ก็โอเค ฟังนะทีเนาะ เราจะเอาขึ้นรถตัวนี้ก่อน <coughs> ครับ โอเค ผมเอาของ พ่อของขึ้นรถก่อนครับ โอเค เอาของขึ้นรถลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เพื่อนบ้านมาขึ้นรอ พรุ่งนี้ก่อน ได้บัตรจะออกมาเอาประมาณบ่าย กลับมาจากซื้อมะขามซื้ออะไรแล้วก่อนนะครับเนาะ ก็จะออกมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก่อน เอามาไว้ในรถ เดี๋ยวลูกมา ขนมมานี่มา เอาขนมมานี่มา
ไว้
ไอ้พันธุ์สีชมพูชื่อกะละมังได้ไว้วัด นี่ก็เป็นมะขาม วันนี้ก็ได้ไปประมาณหนึ่งลัง วันนี้หนึ่งลังประมาณ 10 กว่าโลนะสิ พรุ่งนี้ก็มาใหม่ เดี๋ยวให้เพื่อนบ้านขึ้นรอพรุ่งนี้ก็ให้ขึ้นต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นพันธุ์สีทองนะ พันธุ์สีทองตัวนี้ก็ตามลุ้นว่าพรุ่งนี้จะได้เยอะไหมพันธุ์สีทองครับ ครับ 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 ไปขึ้นรถลูก ไปขึ้นรถครับ แล้วก็กลับบ้านครับ ขึ้นรถกลับบ้านทีนี้ก็โอเค ก็ได้ประมาณ 10 กว่าโลครับ วันนี้ก็มาช่วงบ่ายแล้วทีนี้ก็เอามาประมาณช่วงบ่ายนะ วันนี้ก็ได้มาช่วงบ่ายแล้ว ไม่ได้ลูก มาทางนี้ลูกนะ 10 กว่าโลวันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้เนาะ มะขามหวานครับ สวนแอดบัตรที่เถียงแอดบัตรประมาณสี่ต้นตัวนี้เนาะ โอเคครับ วันนี้ก็ถึงบ้านแล้วที วันนี้ก็ได้มาหนึ่งลัง วันนี้ก็โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้เพื่อนบ้านไปขึ้นรออีกครั้งหนึ่งวันนี้เนาะ ไปขึ้นมะขามรอเลย ไอ้บัตรมาจะซื้อของแล้วก็ซื้อมะขามแล้วก็จะออกไปรับตัวนี้ก็ ยังเหลือพันธุ์สีทอง สี่พันธุ์สีทองตามว่าจะได้หนึ่งลังไหมพันธุ์สีทองวันนี้เนาะ มีพันธุ์สีทองอยู่หนึ่งต้นครับ นี่ก็เป็นพันธุ์สีชมพูของเราตัวนี้ วันนี้ได้มาครับเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ เป็นพันธุ์สีชมพูครับ ใครต้องการใครอยากได้ก็แอดไลน์ได้นะครับ ตัวนี้ก็ อันนี้ก็ประมาณ 10 กว่าโลนะ หนึ่งลัง ได้มาหนึ่งลัง วันนี้ก็มะขามของพ่อที่ปลูกไว้ที่เถียงเลยที่สวนตัวนี้ก็ ที่สวนเราก็ปลูกไว้ตั้งนานแล้วละ วันนี้ก็ 2 ปีแล้วที่มะขามมันไม่เต็มที่เนาะ แต่ละต้นมันก็นะ จะไม่ดกเหมือนปีแรกๆ ปีแรกๆนี่จะดกมาก วันนี้ก็ได้มาหนึ่งครับ หนึ่งลังวันนี้ก็นี่ครับ ก็โอเค วันนี้ก็พาเจ้า bm ออกไปเก็บมะขาม ช่วยให้เพื่อนบ้านขึ้นช่วยอีกหนึ่งคน วันนี้ก็ได้มาประมาณหนึ่งลัง มันยังไม่ชั่งครับ จะได้กี่โลเนาะ เดี๋ยวชั่งดูก่อนแป๊บนึงครับนะ นี่ก็ครับเนาะ ก็โอเค ก็ได้มาประมาณเท่านี้นะ FC นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียกว่าได้ประมาณ 13 กิโลนะครับนะฮะ หักลังออกแล้วก็เหลือ 13 กิโลตัวนี้ก็ <coughs> ถึงบ้านแล้วก็กลับถึงบ้านเลยนะ เอฟซี ตัวนี้ก็ วันนี้ก็ไปเก็บมะขามช่วงบ่ายเนาะ เข้าสวนเก็บมะขามอีกครั้งหนึ่งก็ได้มาหนึ่งลัง วันนี้หนึ่งลัง พันธุ์สีชมพู เป็นพันธุ์สีชมพูนะตัวนี้ครับ นี่ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูอีกสวนหนึ่งที่ห้วยเบือก เดี๋ยวจะเข้าไปดู ถ้ามันเยอะจะเข้าไปเก็บเนาะ ถ้าไม่เยอะก็จะไม่เข้าเก็บนะ ตัวนี้ก็ ก็ตามของชาวบ้านที่บัตรไปซื้อของทุกเช้า ทุกเช้าก็ถามเขาอยู่ ถามแต่ละคนก็มีครับ แต่ยังไม่สุกครับ ว่ายังไม่เก็บ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มครับ ส่วนพันธุ์สีทองนี่ก็สุกแล้วของไอ้บัตรวันนี้ก็เก็บมาประมาณ ได้ประมาณ 4-5 โล แต่ไม่ได้เอากลับ อยู่เอาไว้ที่สวนเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนบ้านไปเก็บรอพรุ่งนี้ครับ ไปเก็บอีก เพราะว่ามันเก็บไม่หมด เพราะเราไปช่วงบ่ายแล้วมันนี่ก็ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไอ้บัตรก็ขอจบคลิปนี้ครับ ฝากชมคลิปชมไลฟ์นะครับ เอฟซี ครับเนาะ ฝากชมคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ เอฟซี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไอ้บัตรขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ